โปรเจคแปด เรื่องกิจกรรมพัฒนาสมรรถนะตามค่านิยมขององค์การ กิจกรรมที่เข้าร่วมมีทั้งหมด สิบสาม กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมปฐมนิเทศ เข้าร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมจัดบอร์ดนิทรรศการวันอาสาฬหบูชา เข้าร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมจัดซุ้มแสดงความยินดีต่อพี่บัณฑิต เมื่อวันที่ แปด เก้า และ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมแสดงความยินดีบัณฑิต เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมพิธีไหว้ครูสาขารัฐประศาสนศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ หก กิจกรรมเฉลยสายรหัส หกหก เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ เจ็ด เตรียมงานกีฬาสิ่งสัมพันธ์ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สี่ และ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ แปด กิจกรรมกีฬาสิงห์สัมพันธ์ครั้งที่สอง วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ เก้า ชมนิทรรศการจัดบอร์ดปี สาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ สิบ จัดบอร์ดนิทรรศการสมาร์ทออฟฟิศ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ สิบเอ็ด กิจกรรมเฟชชี่ไนท์ เข้าร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ สิบสอง กิจกรรมชมนิทรรศการบอร์ดปี สาม เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกิจกรรมที่ สิบสาม กิจกรรมชมบอร์ดนิทรรศการบอร์ดปี สี่ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก